คืนที่โรงพยาบาลเงียบเกินไป ภรรยาลืมตาขึ้นและได้ยินความลับที่ฆ่าเธอได้ สามีกำลังวางแผนอะไร ดูให้จบก่อนที่ความจริงจะปิดปากทุกคนกลิ่นน้ำยาฆ่าเชื้อฉุนแสบจมูก แสงนีออนสีขาวแทงตา เสียงเครื่องวัดชีพจรติ๊กดังสม่ำเสมอ ลมหายใจของฉันตื้นและช้า ร่างกายหนักเหมือนถูกโซ่ตรวน หนังตาเปิดเพียงรอยแยกเล็ก ความมืดและแสงขาวปะทะกัน ฉันได้ยินรองเท้ายางเสียดพื้น เสียงชายคนหนึ่งกระซิบข้างเตียง น้ำเสียงคุ้นเคยจนเลือดฉันเย็นเฉียบ เขาเรียกชื่อฉันด้วยถ้อยคำหวาน แต่ปลายเสียงแข็งเหมือนกระจกคม อีกเสียงตามมาติดๆ เสียงผู้หญิงที่ยิ้มหัวเราะแห้งแล้ง กลิ่นน้ำหอมดอกไม้ลอยปะทะ ทั้งสองยืนเหนือศีรษะฉัน ผ้าม่านสีฟ้าไหวตามลมแอร์ เงาของเขาทอดยาวบนผ้าห่ม เขาพึมพำถึงพินัยกรรม เขาพูดถึงเงินประกันจำนวนใหญ่ หัวใจฉันเต้นสะดุดหนึ่งจังหวะ ปลายมือชาเหมือนจุ่มน้ำแข็ง ลิ้นหนักติดเพดานปาก ฉันขยับไม่ได้ แต่ฉันรับรู้ทุกคำ เขาถามผู้หญิงคนนั้นว่าพร้อมหรือยัง เธอตอบว่าคืนนี้จบเรื่อง คำว่าจบเรื่องกระแทกเส้นประสาท สูดกลิ่นสะเตรินไร้จนแสบคอ ลมหายใจเขาร้อนเผาเฉียดแก้มฉัน ฉันหลับตาสนิทเหมือนเคย รอจังหวะนับเครื่องวัดชีพจร หนึ่ง สอง สาม ฉันปล่อยน้ำตาไหลแผ่ว ให้มันดูเหมือนปฏิกิริยาอัตโนมัติ ไม่ใช่สติกลับคืน เปลือกตาฉันสั่นเล็กน้อยอย่างคนฝัน เขาหัวเราะเบาเหมือนโลหะขูดกัน ฉันได้ยินเสียงพลาสติกเสียดกัน ถุงมือถูกดึงให้กระชับ เสียงฝากล่องยาเปิดดังแกรก เขาพูดว่าทางสะดวก ไม่มีใครมาเฝ้ากลางดึก ฉันภาวนาให้รองเท้าพยาบาลผ่านมา แต่ธงเงียบสนิท ไฟสัญญาณสีเขียวกระพริบเป็นจังหวะ เสียงแอร์ฮัมคงที่ กลิ่นผ้าปูเตียงสะอาดจนเวียนหัว ฉันรวบรวมสติ นึกถึงกุญแจสำคัญที่ซ่อนไว้ โทรศัพท์สำรองในหมอนใบด้านหลัง รหัสปลดล็อกที่เขาไม่เคยรู้ รายชื่อที่ตั้งค่าโทรออกอัตโนมัติ ปลายนิ้วฉันไต่ใต้ปลอกหมอน เส้นด้ายเสียดผิวให้สาก แต่ยังไม่ถึงสิ่งที่อยากจับ เสียงเขาเข้าใกล้มากขึ้น น้ำหนักมือวางบนข้อมือฉัน ความเย็นของโลหะรัดเส้นเลือด สายน้ำเกลือสั่นตามจังหวะ เขาก้มลงสูดหายใจช้า พูดว่าขอโทษด้วยน้ำเสียงเรียบ เหมือนไม่ได้ตั้งใจขอโทษจริง ผู้หญิงคนนั้นดึงม่านให้ปิดแน่น โลกแคบลงเหลือเพียงเตียง ผ้าใบหน้าต่างเงาสะท้อนรูปฉันจางๆ คนป่วยที่ยังต้องนอนนิ่ง คนที่กำลังวางกับดักในความเงียบ ฉันนึกถึงวันที่เขาจับมือฉัน วันที่สาบานว่าจะอยู่เคียงกัน ถ้อยคำสาบานกลายเป็นใบมีด บาดให้ความทรงจำแสบแผด เลือดร้อนวิ่งสู่ปลายนิ้ว ฉันขยับเล็บขูดปลอกหมอน เสียงเบาเหมือนทรายไหล เขาไม่ทันสังเกต ฉันดันโทรศัพท์ให้ขยับทีละน้อย ความหวังหนักเท่าก้อนหินเล็กในฝ่ามือ เขาหยิบอะไรบางอย่างจากกระเป๋าเสื้อกาว โลหะสะท้อนแสงนีออนว่า ผู้หญิงคนนั้นยกครีมทามือขึ้นดม กลิ่นวานิลาเจอควันบุหรี่ ฉันเก็บรายละเอียดทุกเสี้ยววินาที เครื่องวัดชีพจรดังถี่เล็กน้อย ฉันบังคับลมหายใจให้แผ่วลง ให้กราฟบนจอสงบเหมือนทะเลนิ่ง เหงื่อเย็นผุดตามไรผม ผ้าพันแผลที่ขมับตึงจนปวด เขากระซิบว่าอีกไม่นาน ผู้หญิงคนนั้นถามว่าแน่ใจหรือไม่ เขาตอบด้วยคำที่แน่นเหมือนล็อกประตู ไม่มีทางย้อนกลับ ไม่มีใครสงสัย โทรศัพท์แตะปลายนิ้วฉันในที่สุด ผิวพลาสติกกลืนและเย็น ฉันกดปุ่มด้านข้างหนึ่งครั้ง สั่นเบาใต้หมอน สัญญาณเริ่มต้นของการเอาตัวรอด ฉันเลื่อนนิ้วในมุมที่ฝึกไว้ หน้าจอที่มองไม่เห็นตอบสนองด้วยสั่นอีกครั้ง ฉันตั้งสายเรียกฉุกเฉินแบบเงียบ ตั้งค่าเสียงเงียบสนิท แต่แสงหน้าจอวาบทะลุผ้าเพียงน้อย เขาเงยหน้าขึ้น ถามว่ามีอะไรส่องแสงหรือไม่ ผู้หญิงคนนั้นบอกว่าเป็นไฟเครื่อง เสียงรองเท้ายางขยับเข้ามาใกล้ ฉันหยุดนิ่งจนกล้ามเนื้อชาวาบ เสียงรองเท้ายางหยุดข้างหมอน เขาก้มลงตรวจปลั๊กไฟ มือเขาขยับใต้หมอนช้าๆ ปลายนิ้วเขาเฉียดปลายนิ้วฉัน ฉันเกรงจนลมหายใจหยุดไหลชั่ววูบ เครื่องวัดชีพจรเตือนเสียงสั้น เขาชะงักและเงยหน้าดูจอ ฉันปล่อยลมหายใจตามจังหวะเครื่อง ให้ทุกอย่างเหมือนเดิม ให้ความสงสัยละลายไปทีละชั้น เขากลับมายืนปลายเตียง ผู้หญิงคนนั้นหยิบแก้วน้ำขึ้นจิบ แก้วกระแทกฟันเกิดเสียงกังวาน แอร์พ่นลมเย็นเฉือนต้นคอฉัน ฉันกดส่งพิกัดตามโปรแกรมที่ตั้งไว้ ในเงาม่านสีฟ้า เงาของเขายกอุปกรณ์ขึ้นสูง เงาทั้งสองซ้อนกันเหมือนสัตว์สองหัว เสียงโลหะคลิกอีกครั้ง กลิ่นแอลกอฮอล์พุ่งเข้าจมูกแรงกว่าเดิม ฉันนับถอยหลังในใจ คิดถึงรอยแตกเล็กที่ขอบหน้าต่าง คิดถึงลวดสลิงที่รั้งม่าน คิดถึงปุ่มฉุกเฉินที่หัวเตียงด้านซ้าย ทุกอย่างกลายเป็นแผนที่หลบหนี เสียงฝีเท้าไกลๆดังจากโถง เขาหยุดฟัง ผู้หญิงคนนั้นกัดปากจนเกิดเสียงปอก ฉันวัดระยะจากมือเขาถึงสายเครื่อง ประเมินน้ำหนักจากเงาบนผ้าห่ม มือของฉันว่างเปล่าต่อโลกภายนอก แต่ข้างในเต็มไปด้วยคมมีดที่มองไม่เห็น ความทรงจำของการทรยศคมกริบ ความกลัวแปรรูปเป็นเชือกที่รัดมัน สายตาที่หลับกลับมองเห็นทุกเส้นทาง เขาก้าวเข้ามาอีกก้าว อุปกรณ์ในมือเขาไหวเล็กน้อย ผู้หญิงคนนั้นพูดให้รีบ เสียงเธอสั่นจนกลืนคำ ฉันเอียงปลายเล็บลงกับปุ่มหัวเตียงด้านซ้ายในเงา นิ้วฉันแตะปุ่มนั้นเบาเดียว ไฟสถานะสีแดงติดขึ้นใต้ขอบเตียง สัญญาณฉุกเฉินยังไม่ดัง มันรอแรงกดครั้งที่สอง ระยะห่างของเขาเหลือเพียงครึ่งแขน ฉันเงยปลายคางในมุมที่แทบไม่เห็น กล้ามเนื้อคร้องโอดครวญ ขมับเต้นตามชีพจร เครื่องวัดชีพจรขยับกราฟขึ้นเล็กน้อย เขากระตุกมุมปากเหมือนจับพิรุธได้บางอย่าง เขาขยับเข้ามาอีกครึ่งก้าวเงาอุปกรณ์ทาบลงบนนอกฉัน ลมหายใจเขาร้อนเฉียดริมฝีปาก กลิ่นกาแฟค้างคืนแตะจมูก เสียงข้อมือเสียดผ้าห่มดังกรอบแกรบ ฉันแตะแรงกดครั้งที่สอง ไฟแดงใต้เตียงกระพริบช้า ระบบหน่วงเวลาเริ่มนับในเงียบ สามวินาทีที่ยาวเท่าอายุคน หัวใจฉันเต้นถี่จนหูอื้อ ผู้หญิงคนนั้นพูดว่ารีบ น้ำเสียงแหลมบาดอากาศ เธอสะบัดผมพ้นไหล่ กลิ่นน้ำหอมเข้มขึ้นเหมือนหมอก ม่านสีฟ้าขยับไหวแรง เขายกอุปกรณ์สูงกว่าเดิม มุมโลหะแวววาวที่ปลาย ฉันนับจังหวะเครื่องวัดชีพจร หนึ่ง สอง เสียงล้อเตียงอีกคันดังจากโถงไกล เขาแช่แข็งเหมือนรูปปั้น หูของเขาเงี่ยฟัง นิ้วเขาหยุดค้างกลางอากาศ ความเงียบหนาเป็นกำแพง ฉันบิดข้อมือในเงาห่ม ให้สายเครื่องตึงเล็กน้อย เขาก้มตามแรงดึงโดยสัญชาตญาณ ต้นคอเขาโน้มลงไกล ฉันได้ยินเลือดเขาไหลผ่านเส้นเสมอ สัญญาณหน่วงครบวินาทีสุดท้าย ไฟแดงเปลี่ยนเป็นค้าง ยังไม่มีเสียงเตือน จอหน้าห้องกำลังกระพริบเรียก พยาบาลอาจกำลังหันมา ผู้หญิงคนนั้นสบถเบา มือเธอเอื้อมแตะไหล่เขา บอกให้ทำตอนนี้ ตาของเขาแข็งเหมือนหินเกลือ เส้นเอ็นที่กรามปูดขึ้นชัด ฉันพลิกข้อมือในองศาที่ซ่อน ดันสายเครื่องให้รูดบนโลหะเตียง เกิดเสียงกระทบเบา เขาสะดุ้งน้อย เงาของเขาเอนเสียจังหวะ ฉันกดโทรออกฉุกเฉินซ้ำในหมอน สั่นอีกครั้งชัดเจนกว่าเดิม ปลายผ้าปูเตียงยกขึ้นนิด เขาหรี่ตา เงาเขาทาบทับหัวฉัน เสียงส้นรองเท้าพยาบาลดังใกล้ขึ้น เขากระซิบว่าแผนเปลี่ยน ผู้หญิงคนนั้นถามว่าอย่างไร เขาตอบว่าทำให้เหมือนหัวใจล้มเหลวเอง มือเขาเลื่อนสู่ปุ่มบนเครื่อง ฉันยกปลายคางเพียงเศษองศา เปิดช่องอากาศให้หลอดลม กลืนความหวาดกลัวให้ลึกลง กล้ามเนื้อหน้าท้องเกร็งรับแรง ผ้าห่มตึงแนบกระดูกซี่โครง เงาของเขาขยับบดบังไฟหัวเตียง นิ้วเขาเล็งไปยังสวิตช์ที่น่ากลัว เสียงผู้หญิงคนนั้นกลืนน้ำลาย นาฬิกาผนังติ๊กหนึ่งครั้งดังเกินจริง กลิ่นแอลกอฮอล์แสบตา ฉันเลื่อนนิ้วแตะขอบเตียงโลหะ ไถเล็บให้เกิดเสียงแหลม เสียงนั้นพุ่งฝ่าอากาศเงียบ เขาหันขวับ ผู้หญิงคนนั้นสะดุ้งถอยครึ่งก้าว ส้นรองเท้าพยาบาลหยุดหน้าห้อง มือจับลูกบิดหมุนเบา ประตูขยับช้าเหมือนฉากภาพยนตร์ ช่องแสงลอดเข้ามาตัดเงาดำ อุปกรณ์ในมือเขาค้างกลางรอยแสง ฉันผ่อนลมหายใจให้ตื้นที่สุด ปล่อยกล้ามเนื้อใบหน้าให้ว่างเปล่า ให้ภาพคนเจ็บไร้สติกลับคืน ให้ความจริงซ่อนอยู่ใต้เปลือกตา ให้แผนเดินต่อในเงาม่าน เขาเอียงตัวบังอุปกรณ์ด้วยลำตัว ผู้หญิงคนนั้นยิ้มฝืดจนแก้มสั่น เธอพูดกับใครบางคนที่ยังไม่เห็น เสียงหวานเกินจำเป็น คำแรกกำลังก่อตัวตรงขอบประตู เสียงพยาบาลเอ่ยถามเข้ามา น้ำเสียงอ่อนแต่มั่นคง ถามถึงการตรวจสัญญาณ ถามว่ามีปัญหาเครื่องหรือไม่ อากาศในห้องแข็งจนหายใจยาก เขาขยับยิ้มบาง บอกว่ามาเฝ้าภรรยา เสียงทุ้มเรียบเหมือนผ้าห่มเรียบตึง ผู้หญิงคนนั้นพยักหน้ารับคำ มือสั้นอยู่หลังชุดเก่า พยาบาลก้าวเข้ามาอีกก้าว รองเท้ายางบดพื้นดังเบา เธอกวาดตาไปที่จอชีพจร กราฟนิ่งแต่ขอบสั่นเล็กน้อย เธอจดอะไรลงในบอร์ดแข็ง ฉันคุมเปลือกตาไม่ให้สั่น มองความมืดผ่านช่องตาแคบ รับรู้กลิ่นสบู่จากปลายนิ้วพยาบาล ความเย็นของโลหะที่เตียงไล่ขึ้นท้องแขน เสียงปากกาขีดเขียนชัดเจนผิดปกติ เขาถามถึงเวลาตรวจรอบถัดไป น้ำเสียงชวนคุยเพื่อถ่วงเวลา พยาบาลตอบสั้นและชัด อีกสิบห้านาทีจะกลับมา แววตาเธอจับที่หัวเตียงด้านซ้ายเพียงวาบเดียว ฉันบีบกล้ามเนื้อฝ่ามือในเงาห่ม ให้เส้นเลือดปูดขึ้นเล็กน้อย ให้ดูเหมือนปฏิกิริยาสะท้อน พยาบาลเลิกคิ้วนิดเดียว เขารีบบอกว่าเป็นการชักจากความเครียด พยาบาลโน้มตัวตรวจม่าน เธอเลื่อนรางให้เปิดกว้างขึ้น ลมเย็นไหลผ่านขอบเตียง กลิ่นฝนจากช่องระบายอากาศแทรกเข้ามา เสียงนาฬิกาเดินช้าลงในความรู้สึก ผู้หญิงคนนั้นถามถึงยาลดปวด เธอพูดอย่างห่วงใยเกินจริง พยาบาลมองแก้วตาเธอนิ่ง แล้วตอบว่าแพทย์ต้องสั่ง จบด้วยน้ำเสียงที่ไม่เปิดช่อง ประตูใกล้ปิด เขาส่งสายตาเร่งรัดไปที่เธอ นิ้วเขาขยับใกล้แผงควบคุม พยาบาลหันกลับมาอีกครั้ง เธอบอกให้ฉันพักผ่อนให้มาก ฉันปล่อยลมหายใจตื้นลง ขมับเต้นตามกรอบเวลา เหงื่อเย็นไหลผ่านไรผม ผ้าห่มแนบซี่โครงจนเสียด เสียงประตูลั่นกลอนเบาเมื่อปิดสนิท เงาคู่กลับมาครอบห้อง ไฟหัวเตียงหรี่ลงหนึ่งระดับ อุปกรณ์ในมือเขาเงาวับ เธอกำชายเสื้อจนยับ อากาศกลายเป็นกล่องแคบ โทรศัพท์สั่นอีกครั้งใต้หมอน การแจ้งเตือนตอบกลับสั้นมาก คำว่าได้รับพุ่งผ่านเนื้อผ้า ฉันเกือบสะอื้นด้วยความโล่ง แต่ควบคุมกล้ามเนื้อหน้าให้นิ่ง เขาชี้ไปที่ปลั๊กสายมอนิเตอร์ พูดว่าต้องทำให้สัญญาณหลุด ให้ดูเหมือนอุปกรณ์ผิดพลาด ให้ความจริงจมน้ำในตัวเลข ให้เวลาทำงานแทนมือเขา ฉันเลื่อนเล็บไถโลหะเบาอีกครั้ง เสียงแหลมเฉือนความคิดเขา เขาหันไปทางหน้าต่าง ผู้หญิงคนนั้นยืนบังกล้องวงจร เธอเงยหน้าหายใจสั้นถี่ ฉันโค้งนิ้วลึกใต้หมอน กดปุ่มอีกชุดที่ตั้งค่าไว้ ฟังก์ชันบันทึกเสียงเริ่มทำงาน ไฟสถานะไม่มีแสง มีเพียงการสั่นสั้นหนึ่งครั้งเป็นรหัส เสียงเขาเริ่มหยาบ คำสั่งหลุดจากซี่ฟัน ให้จบตอนนี้ ให้ไม่มีพยาน ให้ทุกอย่างเงียบเหมือนน้ำในขวด ฉันบีบเปลือกตาจนเจ็บ เห็นแสงสีส้มวาบหลังความมืด หูจับเสียงหัวใจตนเองชัดเจน เลือดไหลกระแทกแก้วหูเป็นคลื่น นิ้วเท้ายันปลายเตียงในเงาเงียบ เขาก้มลงใกล้อีกครั้ง ริมฝีปากเขาใกล้หูฉัน คำกระซิบคลานช้าและเย็น เขาบอกความลับที่ซ่อนมานาน ชื่อหนึ่งหลุดออกมาจากปากเขา ชื่อคนนั้นเฉือนกลางใจ ภาพอดีตหมุนย้อนในเสี้ยววินาที งานเลี้ยง รถคันเดิม รอยยิ้มที่ฉันเคยไว้ใจ ฉันตัดอากาศเข้าปอดน้อยที่สุด ให้กราฟยังเนียน ให้ความจริงคงรูปใต้ฝาเปลือกตา นิ้วฉันคลำชายผ้าห่ม เจอขอบกาดพลาสติกของห้อง ฉันขยับกาดให้เสียดพื้น เสียงลากเบาเหมือนลมหายใจเด็ก เขาเหล่มองลงมา ดวงตาเขาวาวเหมือนใบมีดชุบน้ำ เธอแตะไหล่เขาและพยักหน้าแรง เขากางนิ้วข้างอุปกรณ์ กดโค้งสวิตช์เตรียมลงมือ อากาศข้างแก้มฉันเย็นวาบ กลิ่นเหล็กไหม้เฉือนคอ เสียงแอร์สั่นเพี้ยนไปครึ่งเสียง ล้อเตียงที่โถงเริ่มดังอีกระลอก เขารำคาญและกัดฟัน ผู้หญิงคนนั้นสาปแช่งในลำคอ ฉันกดนิ้วหัวแม่มือสู่จุดกดที่ตั้งไว้ ปุ่มแจ้งเตือนภายในเริ่มกระพริบที่จอหน้าห้อง เขาเงยหน้าฟังความเคลื่อนไหว เวลาถูกยืดจนเหนียว เงาทั้งสามซ้อนกันบนผ้าห่ม หัวใจฉันประสานกับนาฬิกาผนัง ทุกวินาทีคือเชือกที่ไต่ขึ้นจากหลุม เขาตัดสินใจรวดเร็ว ยกอุปกรณ์ขึ้นสุดแขน ผู้หญิงคนนั้นจับข้อมือเขาแน่น สบตากันเหมือนพิธีสาบานเงียบ ฉันสะบัดนิ้วเปลี่ยนโหมดเครื่องที่ปลายเตียง เสียงเตือนสั้นดังหนึ่งครั้ง พยาบาลชะงักกลางโถง เสียงสื่อสารเรียกหมายเลขห้องดังชัด เขาสะดุ้งและก้มต่ำ อุปกรณ์เกือบสัมผัสผิวฉัน ฉันโค้งไหล่ใต้ผ้าห่มเพียงน้อย ให้ที่ตกกระทบเปลี่ยนองศา โลหะเฉียดแทนที่จะปัก เขาคำรามในลำคอ กลิ่นเหงื่อเฉียบคมตัดกับแอลกอฮอล์ เสียงชุดกุญแจชนกันที่เข็มขัดพยาบาล ก้าวเท้าเร็วขึ้น ผู้หญิงคนนั้นลากม่านให้แนบสนิท ผ้าผืนหนาทำให้ห้องมืดลงทันที เงาของเขาปักทับตรงกลางอกฉันอย่างหนักขึ้น แรงกดบนอกฉันหนักขึ้น กระดูกซี่โครงส่งเสียงในความเงียบ ลมหายใจติดขัดเหมือนผ้ามัดปาก มือเขาสั่นเพียงเสี้ยว เม็ดเหงื่อกลิ้งตกจากคางลงแก้มฉัน ฉันเบี่ยงหน้าในมุมแคบ ปล่อยน้ำตาไหลเป็นเส้น ให้ผิวเปียกและลื่น โลหะไถพลาดออกด้านข้าง ผ้าห่มขาดเป็นรอยยาว ผู้หญิงคนนั้นทึดหายใจแรง เธอกระซิบให้จับให้แน่น เสียงเธอแตกปลาย มือเธอกดไหล่ฉันจากอีกด้าน กระดูกไหปลารารับแรงจนชา ฉันงัดข้อมือใต้สายมอนิเตอร์ เส้นพลาสติกตึงและสีกับผิว เสียงกรอบแกรบดังใกล้หู เขาก้มลงตามแรงสาย ต้นแขนเขาเปิดช่องว่างชั่ววูบ ฉันสอดนิ้วแตะปุ่มฉุกเฉินซ้ำ แรงกดพอดีกับตำแหน่งที่ฝึก ไฟสถานะด้านนอกกะพริบถี่ เสียงวิทยุของพยาบาลดังชัด หมายเลขห้องถูกเรียกซ้ำอีกครั้ง เขาสบถต่ำและชักมือกลับ อุปกรณ์สะบัดเฉียดปลายคางฉัน กลิ่นโลหะคาวขึ้นจมูก เธอลนลานยื่นทิชชู่ให้เขา มือทั้งสองสเปะสปะเหนือร่างฉัน ฉันเกร็งหน้าท้องและสะโพก ให้เตียงสั่นเพียงเสี้ยวมิลลิเมตร กราฟชีพจรเริ่มเต้นผิดจังหวะ จุดไฟบนจอกกระพริบตามรูปคลื่น เสียงเครื่องลากยาวเหมือนลมหวีด ฝีเท้าหนักขึ้นจากโถง เสียงรถเข็นกระแทกขอบผนัง เงาเคลื่อนไหวผ่านช่องม่านด้านล่าง สว่างวาบพาดบนพื้นสีขาว กลิ่นยาฟุ้งเข้ามาแรงขึ้น เขาบอกให้ยืนนิ่งและยิ้ม ผู้หญิงคนนั้นฝืนยกมุมปาก เธอสะบัดผมให้เข้าที่ ซ่อนมือเปื้อนเหงื่อหลังตัว ดวงตายังไหวไม่หยุด ฉันยกปลายไหล่ให้ปุ่มพุ่งออกจากผ้า พลาสติกครูดกับผิวเตียง เสียงเล็กแต่คมเหมือนกระจก เขาหันไวทันที นิ้วเขาเล็งสวิตช์ปิดเสียงเตือน ฉันพลิกข้อขวาเกี่ยวสายเข้ากับราว ตึงพอดีให้คานสั่น เสียงโลหะเคาะดังเป็นสัญญาณ ฝุ่นเก่าตะกอนขอบราวฟุ้ง จมูกฉันแสบจนต้องข่มจาม มือพยาบาลแตะลูกบิด ใบมีดแสงจากโถงลอดเข้ามา เงาของเขาเกร็งเป็นรูปมุมฉาก ผู้หญิงคนนั้นเบี่ยงตัวบังรอยขาดบนผ้าห่ม ลมหายใจทั้งสามสอดกันเป็นจังหวะเดียว ฉันใช้เล็บขูดรอยพับผ้าปู เสียงเสียดเบาเหมือนสัญญาณลับ โสตประสาทจับแรงฝีเท้า ใกล้ขึ้น ชัดขึ้น เขาตัดสินใจตวัดแขน พุ่งไปที่ปลั๊กมอนิเตอร์ ฉันสะบัดข้อให้สายตีกลับ ปลั๊กกระเด้งชนซี่เตียง ประกายไฟเล็กวาบใต้พื้นโลหะ กลิ่นไม่จางลอยผ่าน เขาชะงักตามสัญชาตญาณ ผู้หญิงคนนั้นร้องอุทาน พยาบาลผลักประตูเข้ามา แสงจากโถงท่วมเต็มม่าน ฉันทิ้งร่างให้หนักลง ทำเสียงครางต่ำในลำคอ ให้ดูเหมือนคนเจ็บตอบสนอง กราฟชีพจรพุ่งและตก เสียงเตือนสั้นถี่เป็นชุด พยาบาลก้าวฉับถึงหัวเตียง เธอเอื้อมตรวจสายทุกเส้น สายตาเฉียงไปที่มือเขา เขาถอนมือย้อนกลับแทบไม่ทัน รอยนิ้วเขาเปื้อนเหงื่อบนแผงควบคุม ผู้หญิงคนนั้นถามถึงกลิ่นไหม้ พยาบาลตอบว่ามีการชักเล็กน้อย เธอก้มดูปลั๊กและรอยขูด จมูกเธอขมวด ดวงตาแข็งและนิ่งกว่าเดิม ฉันกวาดปลายเล็บหาปลายสายฉุกเฉิน เจอกล่องเรียกแพทย์ที่ผูกกับราว ขยับให้แนบฝ่ามือ แรงสั่นเตือนลึกเหมือนหัวใจสำรอง สติฉันห้อยอยู่กับแรงกดเดียว เขาพยายามยิ้มอีกครั้ง คำแก้ตัวไหลออกง่ายเหมือนน้ำ ว่ามือไปโดนโดยไม่ตั้งใจ ว่ากังวลภรรยาจนวุ่น ว่าทุกอย่างเป็นห่วง พยาบาลไม่รับคำสั้นนั้น เธอหันมาดูฉันใกล้ขึ้น กลิ่นสบู่จากปลายนิ้วแตะผิวแก้ม เธอเรียกชื่อฉันช้าและชัด ถามว่ารับรู้หรือไม่ ฉันสั่นเปลือกตาเพียงหนึ่งครั้ง ปล่อยลมหายใจสั้นตอบ ปลายนิ้วบีบขอบกล่องแน่นขึ้น แรงกดคลิกลงในกลไก ไฟแจ้งเตือนแพทย์ขึ้นที่มุมจอ เขามองไฟนั้นอย่างร้อนรน ผู้หญิงคนนั้นยิ้มค้าง พยาบาลขอให้ถอยออกจากเตียง มือเธอกางกันระยะ น้ำเสียงเรียบแต่มีคม เขาถอยครึ่งก้าวอย่างฝืน ส้นรองเท้าเขาสะดุดปลายราว เสียงกระแทกแผ่วดังพอให้สะดุ้ง อุปกรณ์ในมือเขาเกือบหลุด เขารีบซ่อนไว้ในกระเป๋าเสื้อเก่า ฉันสูดอากาศตื้นอีกครั้ง หัวใจยังวิ่งแข่งกับเวลา หน้าผากเย็นเหมือนวางบนกระจก ท่อไหลเวียนเสียงเบากว่าก่อนหน้า ทุกเสี้ยววินาทีตึงจนมีรสโลหะบนลิ้น เสียงวิทยุประกาศเรียกแพทย์เวร รถเข็นอุปกรณ์เคลื่อนจากปลายโถง พยาบาลยืนบังฉันเต็มตัว เธอจดบันทึกเลขรหัสปุ่มฉุกเฉิน เงาสองคนนั้นแลกสายตากันเคร่งเครียด ฉันขยับข้อเท้าใต้ผ้า เสียดพื้นผ้าให้เกิดคลื่นเล็ก ให้สัญญาณบนจอขยับตาม ให้ทุกคนมองมายังชีพจร ให้มือเขาพ้นจากแผงควบคุม ประตูอีกบานเปิด ล้อรถเข็นหยุดกระทันหันตรงธรณี เสียงทุงมือถูกดึงดังแปะ กลิ่นยาต้านจุลชีพลอยฟุ้ง รองเท้าหนังของแพทย์แตะพื้นอย่างหนักแน่น เขาเงยหน้าขึ้นพร้อมรอยยิ้มเสแสร้ง ผู้หญิงคนนั้นตรงชายกระโปรงให้เรียบ พยาบาลขยับไหล่ไม่ให้ใครแตะฉัน ฉันกลั้นการสั่นของคาง นิ้วมือยังวางบนกล่องเรียกแพทย์อย่างตั้งใจ แพทย์ถามถึงเหตุขัดข้อง พยาบาลชี้ร่องรอยบนปลั๊ก ชี้รอยขาดบนผ้าห่ม ชี้กราฟที่กระชากก่อนหน้า เสียงในห้องลดต่ำลงพร้อมกัน ฉันยกเปลือกตาให้สั่นอีกหนึ่งครั้ง สายตาใต้ความมืดจับทิศเสียง จังหวะรองเท้าเพิ่มจำนวน อุณหภูมิอากาศลดลงเล็กน้อย กลิ่นฝนจากช่องระบายแรงขึ้นจากที่เดิม เขาขยับปลายนิ้วเหมือนจะพูดแทรก ผู้หญิงคนนั้นแตะศอกเขาขอให้เงียบ แพทย์โน้มเข้ามาหัวเตียง เงาของทุกคนหลอมรวมเป็นผืนเดียว ลมหายใจฉันฝังลึกอยู่ใต้กระดูกอกพร้อมแรงกดครั้งถัดไป แพทย์สั่งให้ถอยจากเตียง พยาบาลดึงม่านออกให้แสงเต็มห้อง อุปกรณ์ถูกวางบนถาดโลหะ เสียงกระทบสั้นและชัด กลิ่นแอลกอฮอล์คมขึ้นเหมือนใบมีดสะอาด ฉันเปิดตาช้าและตรง เปลือกตาหนักเหมือนยกประตูเหล็ก สายตาปะทะใบหน้าที่คุ้นเคย ความเงียบแตกเหมือนแก้วร่วง หัวใจกลับจังหวะสม่ำเสมอ เขาถอยหลังครึ่งก้าว ผู้หญิงคนนั้นซีดจนริมฝีปากไร้สี แพทย์ถามว่าเกิดอะไร คำตอบของเขาติดอยู่ที่ลำคอ ห้องทั้งห้องจ้องไปยังมือที่ซ่อน พยาบาลเชิญเขายกมือออกจากกระเป๋า อุปกรณ์ปรากฏใต้แสงขาว เงาวาวตอบแทนทุกคำแก้ตัว แพทย์พยักหน้าเรียกเจ้าหน้าที่ เสียงวิทยุรับคำทันที ฉันยกมือที่สั่นเล็กน้อย ชูการ์ดพลาสติกให้เห็น สัญญาณบันทึกเสียงส่งถึงปลายทาง เสียงกระซิบทรยศไหลย้อนกลับมาจากเครื่อง คำของเขาถูกเปิดซ้ำอย่างเย็นชา เจ้าหน้าที่เข้ามาประคองระยะ ขอให้ทั้งสองยืนห่าง ขอให้วางมือเหนือศีรษะ เสียงกุญแจมือดังแกรก อากาศคืนความกว้างให้ปอดของฉัน เขาหันมามองครั้งสุดท้าย แววตาเหมือนหน้าต่างที่ปิดช้า ไม่มีคำขอโทษที่แท้จริง มีเพียงความกลัวที่เปลือยเปล่า ผู้หญิงคนนั้นก้มหน้าไม่ยอมเงย พยาบาลดึงผ้าห่มให้เรียบ ปลายนิ้วเธออุ่นและมั่นคง แพทย์ปรับเครื่องให้คงที่ กราฟชีพจรวิ่งเรียบเหมือนถนนสายใหม่ กลิ่นยาหอมอ่อนแทนที่กลิ่นไม่เก่า ฉันพูดคำแรกด้วยเสียงแหบ ขอบคุณ พยาบาลยิ้มด้วยสายตา แพทย์พยักหน้ารับรู้ เจ้าหน้าที่ปิดประตูอย่างสุภาพ ฝนเริ่มตกที่บานหน้าต่าง ละอองแตกบนกระจกเป็นลวดลาย ไฟนีออนสะท้อนกลายเป็นสายน้ำ ลมหายใจฉันลึกขึ้นและยาว ความเจ็บยังอยู่แต่ไม่กัดกิน ฉันมองเพดานที่ขาวจนปราศจากเงา มันเป็นหน้ากระดาษของวันพรุ่งนี้ ฉันคิดถึงชื่อคนที่ซื่อสัตย์ต่อฉัน คิดถึงบ้านที่ต้องต่อเติมใหม่ คิดถึงตัวเองที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ความเงียบกลับมาอย่างอ่อนโยน เสียงเครื่องเตือนกลายเป็นจังหวะกล่อมใจ ปลายนิ้วฉันวางบนหัวใจตัวเอง เตือนให้จำสัญญาใหม่ ฉันจะรักษาชีวิตนี้อย่างไม่ประนีประนอม แพทย์บอกว่าจะย้ายไปห้องสว่างกว่า หน้าต่างกว้างและอากาศดี ฉันพยักหน้าช้าๆ ปล่อยอดีตไว้ในห้องนี้ ให้ฝนชะล้างกลิ่นทรยศออกนอกทางเดิน เตียงเริ่มเคลื่อนไปตามราง ล้อครูดพื้นอย่างนุ่มนวล ม่านสีฟ้าไหลถอยเหมือนคลื่น ทางยาวเปิดออกสู่แสง ฉันหลับตาลงอย่างสมัครใจและปลอดภัย